หลักสูตร Learn to Python Programming for Data Science นะครับ หรือว่าการเรียนการเขียนโปรแกรมภาษา Python สำหรับวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ ซึ่งเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยคือมาแรงมากๆครับในเรื่องของภาษา Python ที่นิยมใช้ในการเขียน programming นะครับ หรือการเขียนโปรแกรม เนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันใช่ไหมครับ เรามีข้อมูลมหาศาลเลยอยู่บนทุกที่ทั่วโลกหรือว่าในรอบตัวเราเนี่ยมีการ fetch Data ขึ้นมาตลอดเนาะแล้วก็ในแต่ละองค์กรสถาบันการศึกษานะครับหรืออุตสาหกรรมบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลเนาะของตัวเองเต็มไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นเราจะสามารถเอาข้อมูลที่เรามีครับมามาใช้ประโยชน์ยังไง คือแปลงข้อมูลจากข้อมูลดิบเป็น information นะครับ เป็นข้อมูลที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เพื่อจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาสร้างเป็นทองคำเนาะในการจะเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ หรือไปกำหนดการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ ในเชิงขององค์กร หรือว่าทำให้สามารถเพิ่มรายได้ให้กับเราได้ต่างๆพวกนี้ครับ ภาษาที่จำเป็นเนาะทางด้านของตัว Data Science นะครับก็คือภาษา Python นะเป็นภาษาที่มาแรงมากนะครับในปัจจุบันเนื่องจากว่าอะไรครับ เพราะว่าผู้พัฒนาครับของภาษา Python นะครับ โดยส่วนใหญ่เนาะสภาพแวดล้อมของภาษา Python เนี่ยเหมาะกับการเล่นกับข้อมูล ก็คือสามารถเขียนโปรแกรม แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาพลิกแพลงต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์ได้ ซึ่งผู้พัฒนาในปัจจุบันเนี่ยครับเขาได้พัฒนาเราจะเรียกเป็น library เนาะคือเอาดึงความสามารถของภาษา Python มาสร้างเป็นชุดการเขียนโปรแกรมต่างๆ ที่เราเรียกเป็นตัว framework หรือตัว library ต่างๆเนี่ยที่เล่นแร่แปรธาตุกับตัวข้อมูลได้มากขึ้น ดังนั้นก็เลยภาษา Python ก็เลยเป็นภาษาที่นิยม เพราะว่ามีสภาพแวดล้อมเอื้อ ให้กับเราสามารถเอาข้อมูลต่างๆ มาเล่นได้ เปรียบเสมือนมีอาวุธเยอะครับ อาวุธเยอะในการเล่นกับข้อมูล ก็เลยเป็นกระแสที่มาแรงในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเนาะ ดังนั้นถ้าเรามีความรู้ทางด้านของตัวภาษา Python น่ะ ก็จะสามารถต่อยอดในการทำอาชีพนะครับ หรือว่าพัฒนา skill ต่างๆ ได้เยอะมากๆ ที่จะเราทำการเล่นกับข้อมูลนะครับ ก็เป็นการเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ที่เราสามารถเอาข้อมูลมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในเชิงของตัว Data Science ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ข้อมูล เปรียบเสมือนเป็นเวลาเราเข้าวิทยาศาสตร์ในห้องแลบฟิสิกส์ชีววิทยาเคมีหรืออื่นๆเนี่ยครับ อันนั้นคือเราต้องมีการทดลองใช่ไหมครับ experiment ก็คือการทดลองปฏิบัติการต่างๆ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราเล่นกับข้อมูล อุปกรณ์เช่นกล้องจุลทรรศน์นะครับ หรือการใส่น้ำยาเคมีต่างๆ พวกนี้ครับ หรือการกำหนดแรงต่างๆ เหล่านี้ในเชิงของ Data เราใช้เครื่องมือที่เรียกว่าการเขียนโปรแกรมภาษา Python มาช่วยในการทำให้การทดลองของข้อมูลเนี้ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยเรียกเป็นเชิงของตัว Data Science นะครับ โอเค ประโยชน์นะครับของการเขียนโปรแกรมภาษา Python หลักๆเลยเนาะก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการคำนวณต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว จากเดิมที่เรามีเป็นเครื่องคิดเลขเนี่ยครับ ก็คำนวณได้เนาะแต่ว่าคำนวณได้ตามที่เครื่องคิดเลขมี หรือว่าใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ก็คำนวณได้เช่นเดียวกัน แต่ก็คำนวณได้ตามที่ Excel กำหนดในฟังก์ชันต่างๆ ที่เราใช้ แต่ถ้าเราใช้ภาษา Python นะครับ เราสามารถสร้างสูตรของการคำนวณต่างๆ ที่ add on ต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง เราสามารถประดิษฐ์สูตรต่างๆ ได้ตัวเองนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือเป็นเครื่องคิดเลขที่ที่เราสามารถประดิษฐ์ขึ้นได้เอง แล้วก็จะใช้ในการคำนวณอะไรก็ได้ แล้วแต่สูตรที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ ก็เลยเป็นเครื่องมือช่วยในการคำนวณต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เราจะใช้เป็นนะครับในการทำการพัฒนาเว็บไซต์ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล เราจะเรียกเป็น data driven marketing ต่างๆเนาะในการขับเคลื่อนข้อมูลต่างๆนะครับ ตัว Python เป็นภาษา back end ที่ที่เราสามารถทำให้เว็บไซต์เราครับมีสมองได้ แล้วก็ดึงข้อมูลจาก Database ขึ้นมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ พวกนี้ครับของการกดคลิกของการเข้าในแต่ละหน้า ความชอบของแต่ละคน เราก็สามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาทำเชิงของตัว Data Science เนาะกำหนดเป็นการ prediction หรือว่าเอามาใช้ในการทำนายอนาคต ว่าถ้าคนซื้อสินค้า หนึ่ง สอง สามเนี่ยสินค้าที่ สี่ จะซื้ออะไรต่ออะไรเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ตัวภาษา Python เอามาใช้ได้ ก็คือเอาข้อมูลมาผ่านตัวภาษา Python แล้วก็สร้างเป็น Product ผลิตภัณฑ์หรือว่าซอฟต์แวร์อะไรก็ได้ ที่สามารถช่วยประโยชน์มนุษย์ได้นะครับ แล้วก็ใช้ในการทำความสะอาดข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์ผลการสำรวจความพึงพอใจล่าสุดหรืออื่นๆเนาะได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเวลาเราเก็บข้อมูลต่างๆขึ้นมาเนี่ย ข้อมูลก็มีทั้งเป็นข้อมูลที่แบบยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องมาปรับรูปแบบให้เป็นข้อมูลที่สามารถดึงค่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์ได้ บางครั้งข้อมูลยกตัวอย่างเช่นข้อมูลแบบเป็นวันที่นะครับ แต่เราเขียนเราเขียนในรูปแบบที่เป็น string หรือว่าเป็นแค่ข้อความ ตัวโปรแกรมก็อาจจะมองเป็นแค่ข้อความไม่ได้มองเป็นวันที่ เราก็ต้องมีการปรับ Data Type นะครับ หรือปรับบทบาทของตัว Data ชุดนั้นๆเนาะให้เป็นข้อมูลที่เราสามารถเอาไปประดิษฐ์หรือว่าเล่นแร่แปรธาตุได้นะครับ หรือว่าข้อมูลที่เป็นช่องว่างเปล่านะครับ ที่เป็นค่า null ก็คือค่าที่ missing value คือค่าที่เราไม่ได้กรอกเข้าไปเงี้ยเราเราก็สามารถใช้ตัวการเขียนโปรแกรมภาษา Python กำหนดให้ช่องนั้นมีค่าเป็นเลขศูนย์ได้ เพื่อว่าเราจะใช้ในการคำนวณค่าต่างๆพวกนี้เพราะบางครั้งถ้าเป็นช่องว่างเปล่าไปเลยเนี่ยการเขียนโปรแกรมก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากอันนั้น การประมวลผลอาจจะมีความผิดพลาดได้ ก็ต้องมีการกำหนดค่าศูนย์หรือหนึ่งหรือค่าอื่นๆเนาะที่เรากำหนดได้ หรือว่าเอาไปใช้ในการจัดระเบียบของข้อมูลต่างๆ พวกนี้ครับ ให้ให้เหมาะสมหรือว่าใช้ในการคำนวณการวิเคราะห์นะผลความพึงพอใจหรือการคำนวณคะแนน การคำนวณเกรดต่างๆเนาะจะสามารถใช้งานได้หมดเลย เทรนด์ทางด้านของตัวการทำงานข้อมูลนะครับและการวิเคราะห์ผลข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะ path ของสายงานทางด้านของตัว Data Science ครับก็จะมีทั้ง Data Engineer ก็คือวิศวกรข้อมูลเป็นคนที่รวบรวมข้อมูลต่างๆครับแล้วมาเก็บไว้ ต้องทำการทำความสะอาดข้อมูลเพื่อจะให้คนที่ทำหน้าที่เป็น Data Scientist หรือว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับเอาข้อมูลที่ที่ผ่านการกรองแล้วเนาะแล้วก็มีความสมบูรณ์แล้วเนี่ยเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ เชิงของ Data Science ได้นะครับในการจะวิเคราะห์เล่นแร่แปรธาตุโดยใช้สูตรคณิตศาสตร์ สถิตินะครับหรือว่าเป็น Machine Learning Algorithm ต่างๆเนี่ยเข้าไปใช้ในการหาประโยชน์จากข้อมูลนั้น แล้วก็ทำนายพฤติกรรมบางอย่างออกมานะครับแล้วสุดท้ายผ่านผ่านสุดท้ายก็จะส่งต่อไปให้ Data Analyst ก็คือนักวิเคราะห์ข้อมูล ก็เอาข้อมูลที่ผ่านการสกัดผ่านสมองมาแล้วนะครับ เอาไปใช้ในการสร้างเป็นตัวชาร์ตหรือแผนภาพต่างๆ เราจะเรียกเป็นงานทางด้านของ Data Visualization หรือว่าการสร้างภาพข้อมูลก็มาสร้างเป็น dashboard นะครับ เป็นรูปแผนภาพกราฟต่างๆ รวมกันในหน้าเดียวเราจะเรียกว่า dashboard นะครับ ก็เอาใช้ในการนำเสนอผู้บริหารเนาะหรือ ซี อี โอ นะครับ หรือว่ากลุ่มลูกค้าของเราก็ได้ครับ ในการทำการวิเคราะห์หาข้อมูลที่เรียกเป็น Data Insight นะครับ หรือว่าเป็นข้อมูลเชิงลึก เพื่อใช้ในการหาประโยชน์ เอาไปสร้างรายได้นะครับ หรือเอาไปลด cost ของ process ที่เราทำ นะครับ หรือเอาไปใช้ในการสร้าง brand image ให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีกับองค์กร นะครับ หรือเอาไปใช้ในการรักษาฐานลูกค้าหรืออื่นๆ พวกนี้ครับ เราสามารถเล่นแร่แปรธาตุเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับ ดังนั้นประโยชน์ของการเขียนโปรแกรมภาษา Python เนาะ ก็จะเน้นงานทางด้านของ Data Science ต่างๆ เยอะมากๆนะครับ โอเค ดังนั้นการจะเรียนรู้ตัว Python นะครับ อันดับแรกเนาะ ทั้งการเขียนโปรแกรมต่างๆครับ สิ่งที่สำคัญของการเขียนโปรแกรมก็คือ เราต้องมี skill สามด้านก่อนครับ skill ด้านที่หนึ่งก็คือ ต้องเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมฝรั่งเป็นคนคิดขึ้นเนาะ ทุกอย่างการเขียน coding ต่างๆ ใช้ภาษาอังกฤษในการ control ทั้งหมด ดังนั้นอาจจะต้องมีใจรักระดับหนึ่งครับ ที่แบบดูภาษาอังกฤษแล้วยิ้มได้ หมายว่าไม่ได้ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นแค่คำศัพท์แต่ละคำศัพท์เนาะ พอเรารู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษปุ๊บ เราก็จะสามารถเขียนเขียนโปรแกรมได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะ เพราะใช้ภาษาอังกฤษในการเขียนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ skill ที่สองที่ต้องมีความรู้ก็คือทางด้านของคณิตศาสตร์ครับ เพราะว่าคณิตศาสตร์คือสมองของคอมพิวเตอร์เนาะ ในการเขียนโปรแกรมก็ต้องใช้คณิตศาสตร์ในการขับเคลื่อนที่จะทำให้เกิดระบบ automation ที่เป็นระบบอัตโนมัติได้ เราใช้คณิตศาสตร์ สูตรคณิตศาสตร์ต่างๆ ในสมการต่างๆนะครับ การเขียนโปรแกรมให้ตัวซอฟต์แวร์หรือหุ่นยนต์เราฉลาดมากขึ้น ก็ผ่านคณิตศาสตร์ทั้งนั้นแล้วก็สถิติเช่นเดียวกันเนาะ ช่วยในการประมวลผลของตัวข้อมูล แล้วก็ดึงข้อมูลวิเคราะห์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ที่สามครับก็คือ skill ในเชิงของ systematic thinking ก็คือการคิดอย่างเป็นระบบ เราไม่สามารถจะเขียนโปรแกรมโดยใช้อารมณ์นำการเขียนโปรแกรมได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นหุ่นยนต์เนาะ มันไม่มีอารมณ์ ดังนั้นหมายความว่าเวลาเราเขียนนะครับ เราต้องคิด step หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะทุกอย่างมันจะเป็นระบบเป็นขั้นตอนทั้งหมด ดังนั้นในการออกแบบหรือการวางแผนการเขียนโปรแกรมทั้งหมดเนาะ เราต้องออกแบบมาก่อนเนาะ แล้วเริ่มทำการเขียนโปรแกรมหรือว่าเขียนใส่กระดาษนะครับ หรือว่าจะเขียนใส่ในหัว แล้วเราก็ค่อยๆพิมพ์ทีละ step ทีละ step ว่าในการเขียนโปรแกรมเราไม่สามารถจะข้ามข้ามขั้นข้ามขั้นตอนได้เลย เราจะเป็น step หนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปห้าไปหกไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นลักษณะของ input process แล้วก็ output นะฮะจะเป็นระบบแบบนี้ ดังนั้น ถ้าเรามี สาม ทักษะเหล่านี้ครับ ก็จะมีโอกาสในการทำให้การเขียนโปรแกรมของเรามีความสุขมากขึ้นเนาะในการเขียนโปรแกรม โอเค อันนี้ผมเกริ่นเนาะในเรื่องของประโยชน์ต่างๆนะครับ ของการเขียนโปรแกรมภาษา Python ว่าทำไมถึงสำคัญ แล้วเราถึงทำไมต้องมาเรียน ดังนั้นมาเริ่มนะครับในข้อที่หนึ่งเลยครับ เราจะเริ่มปูพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมภาษา Python สำหรับงานทางด้านของ Data Science นะครับ เริ่มแรกนะครับ หัวข้อแรกเป็น Basic Python Programming หรือว่าการเขียน Python แบบพื้นฐานก่อนนะ ให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็การทดลองที่หนึ่งเนาะ exercise ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ ก็ใช้ตัว Python เนี่ยครับ ทดลองแสดงข้อความที่ต้องการเป็นการโชว์ text นะครับ โชว์ข้อความต่างๆ คำศัพท์ที่ใช้นะครับในเริ่มต้นของการเขียนโปรแกรมชื่อว่าคำสั่งชื่อว่า print ภาษาไทยก็คือการ print ข้อมูลเนาะ ปกติเราจะเขียนใช้ภาษาอังกฤษในการเขียนทั้งหมดนะครับ ดังนั้นคำสั่งถ้าเราต้องการจะทำการ print ข้อมูลก็ง่ายๆครับ ภาษามนุษย์แค่คำว่า print นะครับสำหรับแสดงข้อความก็ได้ หรือแสดงตัวเลขผ่านตัวแปรแสดงค่าต่างๆออกมาได้เช่นเดียวกัน syntax ที่ใช้ syntax คือการเขียนวิธีการเขียนเป็นไวยากรณ์เหมือน grammar นะครับ ก็คือใช้คำว่า print แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดตามด้วย single quote และใส่ข้อความที่ต้องการจะให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลและแสดงออกมาผ่านทางหน้าจอนะครับ หรือจะใช้เป็น double quote ที่เป็นฟันหนูก็ได้ เช่นเดียวกันเขียนได้ทั้งหมด สอง แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้กันนะครับ กดคลิกที่ตรงนี้นะครับ ตรงตำแหน่งนี้เนาะ แล้วก็ลอง test ในการพิมพ์นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า print print นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมาย วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ลองใส่ single quote ครับ ก็คือขีดพินทุหนึ่งขีดเนาะ หลังจากนั้นลองพิมพ์คำว่า hello python programming นะครับ หรือจะเขียนด้วยภาษาไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ได้ทุกภาษานะครับ ผมลอง test ในการเขียนแค่นี้ครับ print นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ single quote แล้วก็ลองพิมพ์ว่า hello python programming แล้วก็ single quote ปิด แล้วก็วงเล็บปิด หลังจากนั้นครับ เราลอง test โดยการ run โดยการกดปุ่ม play ตรงนี้ครับนะครับอ่าลอง test ในการ run นะครับ นะครับ test ในการรันนะครับ โดยการกดปุ่มคลิกที่ play ตรงนี้นะครับผมปึ๊บนะครับ เดี๋ยวรอทำการประมวลผลนะครับ ตัว Google Colab เป็นการเขียนโปรแกรมเป็น ไอ ดี ออนไลน์เนาะที่เราสามารถเขียนผ่านเว็บไซต์ได้เลย ในการใช้งานจริงของโลก Data Science ครับ เวลาเราจะทำการ Simulation เนาะหรือการวิเคราะห์ข้อมูลน่ะเราก็วิเคราะห์ผ่านโลกออนไลน์ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันโดยใช้ตัวของ Google Colab หรือเราใช้โปรแกรมที่ install ลงเครื่องต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน เช่นเป็น Visual Studio Code PyCharm นะครับ หรือเป็น Python ไอ ดี อี ต่างๆ ก็ใช้ได้ ลองดูนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยครับ โอเค เราสามารถสั่งให้คอมพิวเตอร์เนาะ print ข้อความเราต้องการได้ เช่นเป็น Hello Python Programming นะครับ สามารถ syntax สามารถเขียนได้ สอง แบบนะในการพิมพ์ข้อมูลนะครับ ข้อความหรือตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทั้งแบบเป็น single quote ขีดเดียวกับ double quote สอง ขีด ผมลองพิมพ์อีกประโยคนึงครับ เช่นเดียวกันเนาะ เราจะเขียนเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็เขียนเปลี่ยนจากตัวของ single quote นะครับ ให้เป็นตัวของ double quote นะครับ ผมจะเขียนเป็น hello Python world แล้วกันครับ อันนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า hello Python world นะครับ โลกของ Python ประมาณนี้ครับ แล้วเราลองกด play อีกรอบนึงครับ ก็เป็นการ compile เนาะ รันโปรแกรมขึ้นมานะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้ออกมาว่า hello Python world นะครับ อันนี้เป็นแบบเบื้องต้นแบบง่ายๆเนาะที่เราจะเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับการนำตัว Python มาใช้ประโยชน์นะครับ เราสามารถเล่นของการแสดงผลข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ออกมา เวลาปริ้นอันนี้เวลาไปใช้งานถ้าเชิง Data Science เนาะมันจะอยู่ผ่านคอมพิวเตอร์ ประมวลผลอยู่ในซอฟต์แวร์ทั้งหมด ถ้าเราจะไปเล่นหุ่นยนต์เล่นกับอะไรเราก็ต้องส่งค่าตัวแปรหรือค่าข้อมูลเนี้ยไปแสดงผลผ่าน display ต่างๆ เกิดขึ้นก็สามารถเอามาลิงก์กันได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค การเขียนโปรแกรมภาษา Python เป็นภาษาที่ง่ายเนาะเพราะว่ามันคือภาษามนุษย์ เราสามารถอ่านภาษามนุษย์ได้อยู่แล้ว ไม่ใช่เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อะไรนะครับ คือเขียนตามปกติ แต่ว่าสิ่งสำคัญในการเรียนรู้คือเราต้องเขียนให้ตรงกับผู้สร้างภาษานี้ เขาจะกำหนดไวยากรณ์ต่างๆ ไว้แล้วว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งจะต้องเขียนโดยวิธีการใดและใช้คำศัพท์ไหนในการเขียนก็จะมีการ fix ไว้ประมาณนี้ครับ แต่พอเราเรียนรู้ syntax ต่างๆ ที่เขากำหนดไว้ก็ผมเปรียบเสมือนก็คือเหมือนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นอื่นๆ พวกนี้ครับ แต่เนี่ยเป็นภาษาการเขียนโปรแกรม ก็จะมี syntax ที่เป็นไวยากรณ์ตามที่ผู้สร้างภาษานั้นกำหนดขึ้น เราเรียนรู้ว่าถ้าเราจะเขียนโปรแกรมให้แสดงผลผ่านทางหน้าจอต่างๆเนาะเราเขียนง่ายๆ syntax แค่ใช้คำสั่งว่า print นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิด แล้วก็จะใส่ single quote หรือ double quote คุม text ข้อความของเรา แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ พอกด run ก็สามารถ run ค่าต่างๆ ที่เราต้องการเกิดขึ้นได้นะครับ